GOMO GUIDE วันนี้เรามาตอบคำถามที่มีคนสงสัยกันเข้ามาเยอะมากๆ กับคำถามที่ว่าใช้แพ็กเกจ No Expire ครบ หนึ่ง ปีแล้วต้องเปลี่ยนซิมใหม่ไหม ก่อนอื่นมาดูกันว่าแพ็กเกจ No Expire ทำงานอย่างไร แพ็กเกจ No Expire เป็นแพ็กเกจรายปี สามารถใช้งานอินเทอร์เน็ต ห้าจี ได้นานถึง สามร้อยหกสิบห้า วัน ในกรณีที่ใช้งานอินเทอร์เน็ตหมดแล้ว แต่อายุซิมยังไม่ครบ สามร้อยหกสิบห้า วัน เบอร์จะยังคงอยู่ แต่เพื่อนๆไม่สามารถใช้งานอินเทอร์เน็ตได้ ยกเว้นเพื่อนๆมีแพ็กเกจเสริม แต่ในกรณีที่แพ็กเกจ No Expire ครบ สามร้อยหกสิบห้า วันแล้ว เพื่อนๆจะไม่สามารถใช้เน็ตและโทรจากแพ็กเกจหลักและแพ็กเกจเสริมใดๆได้ แม้ว่าแพ็กเกจเสริมจะยังไม่หมดอายุก็ตาม แต่ไม่ต้องตกใจ เพื่อต่ออายุการใช้งานไปอีก สามร้อยหกสิบห้า วัน แค่ซื้อแพ็กเกจ No Expire แพ็กใดก็ได้ ภายใน หกสิบ วัน นับจากวันที่หมดอายุนะคะ สรุปแล้วว่าใช้แพ็กเกจ No Expire ครบ หนึ่ง ปีแล้วต้อง
ซื้อซิมใหม่ไหม คำตอบคือ ไม่ต้องค่ะ แค่กดซื้อแพ็กเกจ No Expire ใหม่อีกครั้ง ก่อนแพ็กเกจหมดอายุ หรือหลังแพ็กเกจหมดอายุ หกสิบ วัน
พอรู้แบบนี้แล้วก็สบายใจได้เลย ใช้แพ็กเกจหลักครบ สามร้อยหกสิบห้า วัน ไม่ต้องซื้อซิมใหม่นะคะ กดซื้อซิมง่ายๆผ่าน gomo dot th รอบหน้า GOMO จะมาแชร์อะไรอีก ฝากติดตามด้วยนะคะ